อาจารย์ครับ อย่างนี้พระในปัจจุบันเนี่ยมีการรดน้ำมนต์กันเกือบทั้งหมดในประเทศไทย
อ่าฮะ
แล้วพระบางองค์ยังไปม็อบด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าไม่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็คือทุศีลหมดนะพระ
อ่าฮะใช่
แล้วอย่างนี้เราเราจะ คือคือแม้แต่พระยังเป็นแล้วเรา
อ่าฮะ
เราฆราวาสเนี่ยเราจะไปนับถือพระยังไง มันเยอะไปหมดเลยขนาดนี้ทุศีลนะคะ ในในลักษณะที่ตามพุทธวจนะที่พูดไว้นะคะ
ก็เลือกเอาสิโยม โยมเลือกได้เนี่ย โยมไปแผงลอยของไม่ดีโยมซื้อไหมล่ะ ถึงมันจะมีเยอะก็ตาม
แต่เยอะมากนะคะ ร้อยเกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ช่างมันสิ ใช่ไหม น่า มันเดือดร้อนอะไรโยมอ่ะ ไม่เดือดร้อน อาตมาก็ไม่เดือดร้อน มันจะมีเต็มประเทศก็ไม่เดือดร้อน เพราะเรารู้ธรรมะที่ถูกต้องแล้ว เราตัวรอดได้
แล้วแล้วศาสนาพุทธเราจะรอดได้ยังไงในเมื่อพระเป็นซะเอง
ใช่ไหม ช่างหัวมัน <laughs>
แล้วแม้แต่พระองค์ใหญ่ๆที่มี มีมียศถาบรรดาศักดิ์
อ่าฮะ
ก็ยังทำเลยนะคะ
อ่าฮะ
ยังเสกเป่ามีการเคาะหัวมีการ ปลุกสารพัดค่ะ
ไม่มัน มัน มันอยู่ที่โยมไปเชื่อไหม เขาเชื่อก็เรื่องของเขาไง
อย่างนี้ศาสนาพุทธเรา แย่นะคะ มีความรู้สึกว่ามันไม่ มันจะไปกันแล้วค่ะเนี่ย
มันก็อยู่
ก่อนพุทธกาลที่จะบอกว่าทำนายว่าจะหมดไปเนี่ย
มัน มันอยู่กับคนที่รู้แค่นั้นน่ะ
น้อยมากนะคะ
ไม่เป็นไร น้อยก็สร้างขึ้นใหม่ได้
พวกเรา พวกเราจะรู้จริงแต่น้อยนิดเหลือเกิน
อือฮึ
คือแม้แต่ในพระในวัดทั้งหมด อาจจะเป็นทั้งหมดของทั้งวัดเลยนะที่เป็นอย่างนั้น ที่ทุศีล เพราะเจ้าอาวาสยังเป็น
ไม่เป็นไร มันอยู่ที่โยมไปสนับสนุนหรือเปล่า
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องเข้าวัดเนี่ย เพราะทุกวัดเหมือนกันหมด
จะไปเข้าทำไมอ่ะ ถ้าโยมไป โรงหนัง แล้วในนั้นมันมีแต่โลงศพ โยมจะเข้าทำไมอ่ะ ใช่ไหม
แล้วเรานับถือกันแบบสุดสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ทุกวันนี้
อ่าฮะ
นับถือกันเป็นตัวตน เป็นตัวตนว่าเป็นอริยเจ้า เป็นอริยสงฆ์
อ่าฮะ
ผู้บรรลุแล้ว แต่มองแล้วตามที่พุทธวจนะพูดนี่ไม่น่าจะบรรลุเลย
ไม่ใช่ พระเจ้ายืนยันว่าไม่ใช่ องค์บอกเลยพระที่ยังทำเดรัจฉานวิชาอยู่ไม่ใช่พระอริยะ พระเจ้าตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง แล้วพระรูปไหนจะมาเถียงกับพระเจ้า นะ ก็ให้เขาไปเถียงกับพระเจ้าเอง ก็พระเจ้าบอกไม่ใช่ ถ้าท่านบอกใช่มันก็เรื่องของท่าน ใช่ไหม อ่า เนี่ย
เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงว่าศาสนาเราจะหมดไป
ไม่ไม่ต้องห่วง โยมไม่ต้องห่วง โยมห่วงตัวเอง ห่วงตัวเองที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขา
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ห่วงตัวเองที่ไปสนับสนุนเขาอยู่